คลิปนี้นะครับผมพามาชมแปลงที่ดินโครงการใหม่นะครับเป็นโครงการที่ดินแบ่งขายที่อยู่ในเขตของตำบลเขาขลุงอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับแล้วก็โครงการนี้นะครับติดกับเส้นถนนทางหลวงชนบทนะครับซึ่งเส้นนี้นะครับจะเป็นเส้นของ บ้านห้วยยางสู่อำเภอบ้านโป่งได้นะครับทางด้านซีกนู้นนะครับจะเป็นเส้นทางที่วิ่งไปที่วัดหนองไก่ขันได้นะครับโครงการเนี่ยอยู่ติดกับริมถนนเส้นนี้เลยแล้วก็ต้องบอกนะครับว่าอันนี้เป็นถนนลาดยางดั้งเดิมนะครับสองเลนอยู่ซึ่งอาณาเขตจริงๆเนี่ยรัศมีของถนนนะครับจะเข้าไปถึงตัวที่ดินเนี่ยก็อยู่ราวๆอีกประมาณสักสิบเมตรนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสในการขยายถนนเส้นนี้นะครับมีสูงมากแล้วโครงการนี้นะครับต้องบอกว่าด้านหน้าของโครงการที่เป็นถนนเส้นทางหลวงนี้นะครับเส้น ทางด้านฝั่งทิศเหนือของโครงการนะครับแล้วก็ตรงช่วงบริเวณจุดนี้ จะมีบ้านเรือนของผู้คนนะครับอยู่เยอะแยะมากมายตรงนี้เป็นเขตชุมชนนะครับเลยไปข้างหน้าเลยโครงการเราไปเนี่ยประมาณ ร้อยถึงสองร้อย เมตรจะเป็นโรงเรียนบ้านห้วยยางนะครับแล้วก็ขับรถไปอีกประมาณราวๆสักสอง จะเป็นคลองชลประทานนะ ที่โครงการนี้นะครับจะอยู่ใกล้กับ ซี เจ Express นะครับ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับสามกิโลครึ่งอยู่ตรงแยกสามเกาะนะครับตรงนั้น เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยเราสามารถที่จะสั่งของผ่านแอปแล้วเขาก็มาส่งถึงแปลงที่ดินของเราได้เลยแล้วก็ถ้าเกิดเราจะเข้าไปที่ตัวเขตของอำเภอบ้านโป่งนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นตลาดนะครับก็เพียงแค่ยี่สิบกิโลเมตรหรือว่าจะเข้าไปที่กรุงเทพนะครับจากกรุงเทพผมวัดที่ขนส่งสายใต้มาจนถึงที่ดินแปลงนี้นะครับแปดสิบหกกิโลเมตรเท่านั้นถือว่าเป็นแปลงที่ดินที่อยู่ใกล้กับกรุงเทพคุณเดินทางเพียงแค่ประมาณชั่วโมงเศษๆเนี่ยมาถึงแล้วใครที่กำลังมองหาแปลงที่ดินที่อยู่ใกล้กรุงเทพนะครับผมแนะนำในโครงการนี้เลยชื่อโครงการว่า อยู่ดีหรือว่า ยู ดี นะครับผมโครงการนี้เราจะมีอะไรให้บ้างนะครับณตอนนี้ครับเราเริ่มทำการแบ่งเขตสอบเขตให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเรื่องของขนาดเนี่ยเรารู้แล้วแต่เรื่องของระยะผังเดี๋ยวขอติดค้างท่านผู้ชมเอาไว้ก่อนนะครับผมแล้วก็โครงการนี้นะครับเนื่องจากว่ามีรัศมีถนนเนี่ยเหลืออีกเยอะใช่ไหมครับทางโครงการเนี่ยก็จะทำทางเชื่อมเข้ามาให้จนถึงหน้าแปลงที่ดินของแต่ละแปลงนะครับแล้วก็จะมี ร้อยลอดอยู่ใต้ถนนทางเชื่อมเข้าแล้วก็ในเรื่องของน้ำประปาไฟฟ้าเหมือนเดิมครับณัฐชนนรับประกันเลยว่ามีแน่นอนครับไฟฟ้าน้ำประปาขยายมาให้ถึงหน้าแปลงที่ดินนะครับแล้วก็ค่อยมาโอนกันแล้วก็รวมไปถึงนะครับเดี๋ยวจะมีล้อมรั้วให้เช่นเคยนะครับข้างหน้าจะเป็นรั้วคาวบอยสี่ชั้นแถมประตูสไลด์ให้ด้วยนะครับแล้วก็ด้านข้างกับด้านหลังเนี่ยจะเป็นรั้วลวดหนามนะครับผมแล้วก็ในโครงการเนี่ยเอกสารสิทธิ์นะครับทุกๆแปลงเป็นโฉนดนะครับเดี๋ยวจะทำการแบ่งแยกออกมานะครับโอนกันประมาณราวๆเดือนกันยายน วันนี้ใครมาดูชอบแปลงไหนจองเอาไว้ก่อนได้นะครับผมในโครงการนี้นะครับต้องบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าใครซื้อนะครับอย่างแปลง เอ สี่ กับแปลง เอ ห้า นะครับซ้ายและขวามือของผมเนี่ยอันเนี้ยจะได้เปรียบเพราะว่าได้ถนนถึงสองด้านต้องบอกว่าเป็นทำเลค้าขายนะครับในอนาคตเนี่ยคุณสามารถที่อาจจะใช้เปิด เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับเปิดเป็นร้านค้าหรือร้านพวกวัสดุก่อสร้างอุปกรณ์การเกษตรก็ได้เพราะว่าพื้นที่โดยรวมรอบๆแถวนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นชาวบ้านที่เขาทำการเกษตรนะครับใช้ชีวิตแบบชนบทนะครับในโครงการนี้นะครับมีอยู่ทั้งหมดเนี่ยเก้าแปลงโดยที่จะเป็นแปลงที่ติดกับเส้นถนนเนี่ยแปดแปลงนะครับแล้วก็เส้นถนนของโครงการนะครับที่เป็นด้านหน้าของแปลงที่ดินเนี่ยจะอยู่ทางด้านฝั่งทิศเหนือด้วยถือว่าดีมากๆนะครับในเรื่องของทำเลนะครับแปลงนี้นะครับรูปผังของแปลงนะครับตั้งแต่แปลง เอ หนึ่ง จนถึงแปลง เอ ห้า นะครับจะเป็นแปลงเนื้อที่ขนาดหนึ่งไร่ครึ่งนะครับโดยที่แปลง เอ หนึ่ง จนถึงแปลง เอ สาม นะครับ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่น บาทนะครับโดยทั้งสามแปลงนี้นะครับจะติดกับเส้นถนนทางหลวงชนบทนะครับที่หันหน้าไปทางด้านฝั่งทิศเหนือแล้วก็แปลงนี้นะครับหน้ากว้างโดยประมาณเนี่ยก็จะอยู่ราวๆประมาณ ยี่สิบห้า เมตรครับส่วนแปลง เอ สี่ นะครับจะเป็นแปลงที่ติดถนนถึงสองด้านนะครับด้านหน้าเป็นถนนลาดยางส่วนด้านข้างจะเป็นถนนหินคลุกนะครับโดยที่ถนนหินคลุกเนี่ยกว้างถึงหกเมตรนะครับแปลงนี้นะครับหนึ่งไร่ครึ่งราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทครับติดถนนสองด้านส่วนแปลง เอ ห้า นะครับหนึ่งไร่ครึ่งเช่นกันแต่แปลงนี้จะได้ถนนถึงสามด้านนะครับด้านหน้าถนนทางหลวงชนบทด้านข้างถนนหินคลุกส่วนด้านหลังเนี่ยเป็นถนนทางดินนะครับราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับเนื้อที่หนึ่งไร่ครึ่งแปลง เอ หก เนี่ยก็จะได้ถนนสองด้านเช่นกันด้านหน้าเป็นด้านถนนทางหลวงชนบทด้านท้ายเป็นถนนสาธารณะทางดินนะครับหนึ่งไร่หนึ่งงานเนี่ยราคาขายอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับส่วนแปลง เอ เจ็ด นะครับเนื้อที่หนึ่งไร่เต็มๆเลยนะครับแต่หน้ากว้างเนี่ยจะอยู่ราวๆประมาณสักยี่สิบเก้า เมตรนะครับผมราคานะครับอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่น ด้านหน้าติดกับถนนทางหลวงชนบทส่วนด้านท้ายครับติดกับถนนทางดินนะครับแล้วก็มาแปลง เอ แปด เป็นแปลงที่เล็กที่สุดในนี้เลยนะครับด้านหน้าก็ยังคงได้ติดกับถนนลาดยางนะครับส่วนด้านหลังเนี่ยครับเขาจะติดกับถนนทางดินที่หน้ากว้างของเขาเนี่ยจะอยู่ประมาณราวๆหกสิบ เมตรนะครับแปลง เอ แปด สามร้อยสี่สิบเก้า ตารางวานะครับราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะครับแล้วก็มาแปลงสุดท้ายนะครับอยู่ด้านท้ายของโครงการนะครับแปลงเนี่ยจะมีถนนสาธารณะหินคลุกนะครับอยู่ด้านหน้าแปลงที่ดินของเรานะครับแปลง เอ เก้า นะครับเนื้อที่สองไร่ราคาไร่ละ สี่แสนห้าหมื่น ถ้ากับว่าจ่ายเงินเพียงแค่ เก้าแสน บาทนะครับเนื้อที่แปลง เอ เก้า เนี่ยจะเป็นของท่านนะครับสำหรับวันนี้ใครที่สนใจเนี่ยสามารถที่จะเริ่มเข้ามาดูโครงการนะครับแล้วก็สามารถจับจองแปลงที่ตัวเองถูกใจ ตอนนี้เรากำลังทำการพัฒนาเดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับสิ่งที่มีแล้วตอนนี้ก็คือการปรับพื้นที่นะครับแล้วก็มีการทำทางเชื่อมเข้าเอาไว้แล้วรังวัดสอบเขตแล้วเรื่องของระยะเดี๋ยวแจ้งกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าระยะความกว้างความยาวเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับสามารถสอบถามเข้ามาได้เลยใครที่สนใจนะครับแจ้งนัดล่วงหน้าสักหนึ่งวันก็ได้นะครับเพื่อเข้ามาดูแปลงที่ดินโทรหาผมหรือว่าทีมงานไม่ว่าจะเป็นคุณขวัญหรือว่าคุณเจตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ใต้ล่างนี้นะครับหรือว่าจะ add ไลน์มาคุยกันก็ได้สแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะครับผมสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารในการแจ้งเตือนครั้งถัดไปสำหรับวันนี้ผมณัฐชนนและทีมงานบ้านและที่ดินทำเลดีจากลาแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย